มีคนทวิตเตอร์มาหาผมบอกให้สอนคำพูดนี้กับคุณคยูคำว่ารักนะเด็กอ้วน
รักนะเด็กอ้วน
ครับผม
어떤 팬분이 트위터로 규현 오빠 만나면 꼭 이거 가르쳐줬으면 좋겠어요 하면서
อธิบายนิดหนึ่งทำไมถึงต้องเป็นเด็กอ้วนเพราะว่าแฟนคลับของคุณคยูทุกๆคน เป็นคนน่ารัก ดูอบอุ่น แล้วก็ ทำไมจะต้องเชื่อมโยงถึงซองมินตลอดเลย โอเค คุณยู พูดให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ารักนะเด็กอ้วน
이렇게 해주세요.
ขอเสียงแบบนี้นะครับ
이렇게 이런 소리로.
รักนะเด็กอ้วน